เพจซุปเปอร์ไกช็อปขาย ID เกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อ ID Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆเพจซุปเปอร์ไคช็อปสาขา 2 รับฝากขาย ID Free Fire ค่าฝากเพียง 20 บาทเท่านั้นเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 91,000 คนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน 100% ในเพจยังมีกิจกรรมแจก ID Free Fire ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสอนนะครับหาโทเค็น BTS นั่นเองนะครับเพื่อจะไปแลกในส่วน skin รถฟรีๆนะครับ skin รถมอเตอร์ไซค์ skin รถสปอร์ตฟรีๆนั่นเองนะครับใครอยากรู้แล้วว่าหายังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมนะครับหาโทเค็นเพื่อจะมาแลกของฟรีนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ขอ ไปดูของฟรีกันก่อนนะครับสำหรับของฟรีนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมไม่ใช่ของฟรีสินะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูในส่วนชุดเลดไลท์กันก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในส่วนร้านค้าทั่วไปแล้วก็แพ็กเกจนั่นเองนะครับนี่นะครับพี่ต้องจัดแล้วแหละนะครับเพราะว่านานๆมันมาทีนะครับผมนานๆมาทีต้องจัดแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่าจะเซตไหนดีนะครับผมแต่ว่า ส่วนมากเนี่ย พี่ชอบเล่นตัวผู้ชายนะครับพี่ต้องจัดชุดผู้ชายแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้นะครับไป จัดเลยแล้วกันไปซื้อแล้วก็ใช้ส่วนลดนะครับนี่ใครนะครับที่ซื้อนะครับมีบัตรอยู่ให้ใช้ส่วนลดนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าพี่แล้วบัตรตัวนี้เนี่ยหายังไงนะครับผมก็คือให้เรากดมาที่แลก item ตรงนี้นี่แล้วก็ โทเค็น FF นะมันจะมีให้แลกข้างล่างนะครับผมตรงนี้เห็นปะนี่เราก็เอาโทเค็น FF ตัวเนี้ยมาแลกได้ฟรีเลยนะครับนี่เห็นปะแต่พี่อันนี้ก็คือคูปอง700ตัวนี้ก็คือลด700เพชรนะครับถ้าเราใช้เพชรในการซื้อเนี่ย 2,000 ขึ้นไปนั่นเองนะครับเกิน 2,000 เพชรเห็นปะมันจะได้ส่วนลด700นั่นเองครับส่วนตอนนี้เนี่ย พี่มีบัตรตัวนี้อยู่บัตรตัวไหนนะพี่พาไปดูนะครับผม ก็คือจะเป็นบัตรนี้นะครับนี่เห็นปะนะครับใช้เพชรไป900เพชรขึ้นไปนะครับจะได้ส่วนลด100เพชรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอซื้อเลยละกันนะครับผมปั๊บไปเรียบร้อยนะครับผมนี่กดเปิดไปเลยนะครับก็จะได้ในส่วนนะครับ แจ็คเก็ตนะครับผมเลดไลท์ชายนะครับเป็นชุดแขนยาวนั่นเองแล้วก็จะมีแขนสั้นนะครับนี่เห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีขายาวนะครับขาสั้นแล้วก็รองเท้าบูทนั่นเองนะครับเท่ๆกันไปเลยนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะครับใครที่อยากได้ก็จัดเลยนะครับพี่บอกเลยว่าจัดเลยนะครับห้ามพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอจัดเลยแล้วกันเอาไว้ทั้งชุดชายและหญิงแล้วกันนะครับเพราะว่านานๆมาทีเนาะจัดไปนะครับเรียบร้อยกดเปิดนะครับผมนี่ก็จะเป็น เสื้อแขนยาวนะครับเสื้อกล้ามแขนสั้นนะครับแล้วก็มีกางเกงขายาวขาสั้นแล้วก็กระโปรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็รองเท้าบูทนั่นเองนะครับโอ้โหผู้หญิงได้เยอะจัง <laughs> ของผู้หญิงนี่โคตรเยอะนะครับนี่มีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันส่วนผู้ชายก็คือมี5ชิ้นนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับรีบมาจับจองกันเลยนะครับสำหรับชุดเรดไลท์นั่นเองนะครับผมนี่ นานๆกลับมาทีนะครับเดี๋ยวจะพลาดกันนะครับผมอ๋อโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ขออัปเดตก่อนนะว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับน่าจะเป็นชุดเรดไลท์นี่แหละนะครับส่วนกระทะก็ตอนนี้ก็หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้มาจัดรีบๆมาจัดกันเลยนะครับผมมาทีนี้ เดี๋ยวพี่ขออัปเดตอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับที่ เล่นนะครับลุ้นรับลูกซองเขียวนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้มาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับมีรหัสไก่ก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ง่ายๆครับผมมันจะมีภารกิจรางวัลให้รับนะครับนี่เห็นปะนี่ภารกิจรายวันให้รับง่ายๆเลยนะครับผมนี่กดรับไปนะครับกดรับไปให้ครบปั๊บ พอรับเสร็จโทเค็นสายฟ้าตัวนี้ก็คือเราจะนะครับใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับก็คือง่ายๆเลยวิธีรับก็คือเล่น1เกมเล่น 4v4 1เกมนะครับติด top 10 1ครั้งนะครับสังหาร6คนนะครับผมง่ายๆแค่นี้นะครับทีนี้มันจะมี7อันละเห็นปะนะครับเราก็กดเริ่มได้เลยก็เล่นง่ายๆครับผมมันจะมีให้เลือกง่ายปานกลางยากแนะนำให้ เล่นแบบยากนะครับจากนั้นให้เรากดนะครับคลิกตรงนี้ย้ำๆเลยนะครับย้ำๆรัวๆเลยนะครับนี่ไม่ต้องไปสนใจว่า มันจะโดนไม่โดนหัวใจนะครับเรากดย้ำๆไปเลยแต้มมันจะขึ้นหัวใจข้างบนเห็นไหมมันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม พี่ก็แนะนำให้กดไปเรื่อยจนถึงแต้ม 50,000 นะครับจนถึงแต้ม 50,000 นะครับเดี๋ยวพี่ขอ stop ไว้แค่นี้พอนะครับทีเนี้ย พอได้จบมันจะมีของฟรีกดรับเห็นไหมนี่แล้วก็แต้มเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ของฟรีมันจะอยู่ตรงร้านค้าแล้วก็เราสามารถกดรับได้เลยนะครับส่วนกล่องลูกซองเขียวเนี่ยจะอยู่กล่องที่ตรงนี้นะครับนี่กล่องที่แต้ม 40,000 หัวใจนั่นเองนะครับเรากดรับแล้วก็ไปเปิดได้เลยนะครับเราก็จะมีของรางวัลตัวนี้ด้วยนะครับคูณ5คูณ10คูณ2นะครับเราสามารถกดได้เลยกดรับฟรีๆได้เลยในส่วนตรงนี้นะครับรีบๆมากดรับกันด้วยนะครับทีนี้มาเรามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าที่รับ skin มอไซค์แล้วก็ skin รถสปอร์ตนั่นเองจะรับยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับสำหรับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นรางวัล login นะครับ7วันกับ BTS นั่นเองนะครับก็จะมีตั๋ว Diamond Royale นะครับผม1ใบฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีเสื้อนะครับนี่ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับซ่อนเกาะด้วยนะครับนี่เท่ๆเลยนะครับสีม่วงแจ่มๆเลยนะครับแล้วก็จะมี skin มอไซค์นะครับนี่นะครับ login ครบนะครับวันที่ 7 ก็คือได้รับไปเลยในส่วน skin มอเตอร์ไซค์ฟรีๆถาวรเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับตั๋วไปเลยนะครับทีนี้นะครับพี่ขออธิบายในส่วนเรื่องของการเก็บโทเค็นกันก่อนนะครับการเก็บโทเค็นก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผมภารกิจรายวันนะครับพิชิตฝันไอดอลนั่นเองนะครับสูงสุดถึง 48 ชิ้นเลยนะครับก็คือง่ายๆนะครับลงเล่น2เกมนะครับโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับแล้วก็จะมี QCQ นะครับแล้วก็เล่น นะครับ10 นาทีนะครับครบ10 นาทีแล้วก็ทำ damage 300 damage นั่นเองนะครับก็คือสามารถรับได้วันละ4โทเค็นไปเลยนะครับมาเรากดรับไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับนี่กดรับไปเลยนี่เรียบร้อยนะครับผม4โทเค็นทีนี้น้องๆหลายคนก็งงว่าพี่แล้วมันแลกตรงไหนนะครับผมให้เรากดมาที่ตรงนี้ ตรงไหนนะ ตรงเดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่งนะ แรกอยู่ตรงไหนเอ่ยตรง นี่ไงนะครับนี่นะครับเปิดคลังแลกไอเทม BGS นั่นเองนะก็คือถ้าเราครบ 20 อันนะครับโทเค็นตรงนี้นะครับผมคือเราจะสามารถแลกรถสปอร์ตได้เลยนะครับฟรีๆถาวรเลยนะมีเอฟเฟกต์ด้วยโคตรเท่ดูดิ เอฟเฟกต์ตรงล้ออ่ะโอ้โหเท่จัดๆนะครับแล้วก็อีก10โทเค็นนะครับสามารถแลกตั๋ว Diamond Royale ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีก10ใบสามารถแลกตั๋วเป็นปืนได้เหมือนกันฟรีๆเลยในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาวันที่8นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Booyah ครบ9ครั้งรับตั๋วไปเลยฟรีๆนะครับ3สี3ตั๋วไปเลยฟรีๆนะครับผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็จะมีทางด้านของเดี๋ยวพี่ขอกดรับกล่องตัวนี้ก่อนนะครับเป็นกล่องตัวละครเช่านั่นเองนะครับขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังหลังไมค์แล้วกันแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับผมเล่นครบ150 นาทีนะครับก็คือจะได้รับในส่วนกล่องคู่หูแล้วก็อาหารคู่หูแล้วก็ skin คู่หูฟรีๆถาวรด้วยนะครับนี่นะครับเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะวันที่6นะครับวันที่6เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเต็มระบบแน่นอนนะครับห้ามพลาดบอกเลยว่าห้ามพลาดกิจกรรมนี้สำหรับสายคู่หูนะครับผมใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมมาดูช่องพี่เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า มันเก็บยังไงเล่นยังไงในกล่องนั้นมีอะไรกันบ้างในกล่องเหลืองตัวเนี้ยนะครับพี่ไปดูเซิร์ฟนอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่พี่มารีวิวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับกล่องเหลืองตัวนี้นะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามกระดิ่งช่องพี่ไว้รีบไปกดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมาสอนวิธีการหาโทเค็นง่ายๆนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้สามารถแลก skin รถฟรีๆได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ